สวัสดีจ้า Hello 大家好，今日嚟食整炸麵包俾大家，俾大家睇。誒西多士嘅，วันนี้จะมาทอดขนมปังจ้า อาหารเช้าจ้าพี่น้อง ทำอาหารเช้าจ้า ตัดไอ้ข้างๆออกนะคะ ตัดด้านข้างออกจ้า ขนมปังทอดจ้าพี่น้อง อาหารเช้าง่ายๆจ้า ระวางอันนี้ กินเจ้าจะปีนเคย ขนมปังชุบไข่ทอดจ้า ขนมปังชุบไข่ทอดจ้า ตั้งน้ำมันก่อน 開火整啲熱油先，要嚟炸麵包嘅。要有雞蛋嘅，一陣你又飲，你嚟炸嘅。อันนี้ก็จะเป็นไข่เดี๋ยวจะชุบ เดี๋ยวไปทอดค่ะ ชุบแล้วจะไปทอด ใส่น้ำมันเข้าไป 落啲油落去，係咁多啦。รอให้น้ำมันร้อนก่อนนะคะ 等佢啲油熱咗先。一齊朱古力啊，搽嗰啲誒，ใส่ช็อกโกแลตแล้วก็จะใส่เนยค่ะ กินกับเนยค่ะ น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ 啲油仲未熱嘅吓。整三塊，เราจะใช้สามแผ่นแค่นั้นเอง ทำอาหารเช้าง่ายๆกินจ้า 整早餐好簡單啲早餐嚟食嘅。
โอ้ 就整三塊，整三塊啱啱好。我จะใช้สามแผ่นก็พอดีละค่ะ 炸三塊就啱啱好啦。กินกับช็อกโกแลต 一齊朱古力食嘅。กินกับช็อกโกแลตจ้า 整好簡單啲早餐俾大家睇，啊反轉佢，ก็กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ ขนมปัง ทอดให้มันกรอบๆนะจ๊ะพี่น้อง ทอดให้มันกรอบๆจ้า เสร็จแล้วจ้า เสร็จแล้วก็ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นก่อนค่ะ ฟองให้ตีบต่อ 搞掂啦。放喺碟度，ใส่จานก่อนนะคะ。
跟住呢，落啲牛油落去，แล้วก็ใส่เนยเข้าไปจ้า 落啲牛油落去，落啲牛油落去啦，俾佢溶嘅啊。แล้วก็ใส่เนยเข้าไปข้างบนจ้า เดี๋ยวเนยก็ละลายแล้วจ้ะ 整俾啲牛油佢溶啦，佢會好快溶噶嚇。得噶啦，跟住放嗰啲誒朱古力醬落去，ก็ใส่ช็อกโกแลตเข้าไปจ้ะ ใครจะใส่นมก็ได้นะ ใครจะใส่ช็อกโกแลตก็ได้ แค่นี้แล้วจ้ะ เสร็จแล้วจ้ะ 咁啊，早餐就完成噶啦，啊，好簡單，ก็ง่ายๆนะคะ เป็นอาหารเช้าที่ง่ายๆ ใครๆก็ทำได้จ้า 好多人都識做噶啦，咁樣，唉，好好食嘅大家。好啦，再見啦，大家，拜拜。